อ่ะเปิดเลยค่ะ ดึง ได้ไหม โอ้โห
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างเนี้ย
ติดอันไหนติดตรงไหน
อ๋อมันติด
โอ้โห
โอ้
เป็นอะไร
จักรยาน
จักรยานสีชมพู
โอ้หนูว่าแล้วมันคือจักรยาน
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
อ่ะเดี๋ยวดึงมาเดี๋ยวมาต่อกันนะมันต้องต่อนะคะ มันต้องต่อนะลูก
ถ้าเราไม่รู้มันก็มีไอ้นี้บอกนะคะว่าต่อตรงไหนบ้าง
ค่ะหนูเอาหนูดึงมา
ชิ้นส่วนนี่โคตรเยอะเลยค่ะเหมือนกับของพี่เลย
ดึงมาดึง
ของพี่เป็นลาย แบทแมน โอ้อันนี้มันเหมือนเป็นเด็กด้วยอะตรงนี้
ดึงมาดึงมาดึงทีละชิ้น
มันแหลกหนักอะ
ช้าๆหนักไหม
เอาชิ้นนี้ก่อนแล้วกัน มีกี่ล้อเนี่ย
ค่ะ ดึงออกมา ดึงออกมาหนักไหมหนักไหม
อันนี้อะไรอ่ะ เอาตัวนั่ง
นั่งนั่ง
เฮ้ย
โอ้โห ไม่ต้องช่วยดึงแล้วมั้ง
แม่ค่ะมันโคตรหนักเลยค่ะ
เอาออกมาทีละอย่าง อ้าว
เนี่ย แถมที่แบบว่ากัน
มีตะกร้าด้วยอ้
นี่ตะกร้าไว้ใส่ตรงนี้
าวสีชมพู หวานแหววเลย
หวานแววมาก
เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะคะ
โอเค
ประกอบยากหรือเปล่าหรือว่าต้องรอพ่อก่อน
หรือว่าต้องรอพ่อให้พ่อมาซ่อม
อันนี้อะไรอ้อ
แล้วอันดำๆมันต้องใช้ในเนี่ย
มี นั่งที่นั่งข้างหลัง
ที่ นั่งท้าย
เริ่มประกอบแล้วนะครับ มาเติม
ตาไม่เก่งนะไม่
ลมรถนะ <laughs> รถจักรยาน <laughs> บุญหันมาสิ รถจักรยานใครกัน
จักรยานหนู หนูอยากเล่นครับ
เติมได้หรือเปล่า เติมได้หรือเปล่า
ได้หรือเปล่า ต้องเติม
ไม่ใช่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะทุกคน <laughs> จักรยานนะ จักรยานเด็ก
เอาเปิดดิ เปิดซื้อวะ
ทำไม่ถูกนะ เข้ามา
ว้าวเนี่ย
เติมแล้วนะทุกคนเติมได้นะคะ <laughs> เติมเองเลย บุญเติมเองเลย
เราด้านหลังต้องเติมไหมเนี่ย ด้านหลังต้องเติมไหมเนี่ย เอียงอ่ะ
เอาขึ้นไปเลย ไปเลย <laughs> ไปเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห เติมลมแล้ว เติมลมแล้ว
เร็วๆก็ปั่นเร็วๆแต่ก็
เอาปั่นมาเลย ดูทางด้วยค่ะ
กำลัง
ดูทางด้วยค่ะ